ผู้ชมคะที่จังหวัดภูเก็ตตอนนี้มีกลุ่มเสี่ยงเป็นแรงงานเรือประมงมากกว่า 700 คนค่ะพวกเขาจะต้องถูกกักตัว 14 วันหลังพบการติดเชื้อในกลุ่มแรงงานประมงเพิ่มสูงขึ้นค่ะ เรือประมงลอยลำอยู่ที่เกาะตะเภาน้อยในตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ตค่ะตรงนี้เป็นจุดจอดสำหรับกลุ่มเสี่ยงกักตัวบนเรือประมง เพื่อที่จะรอดูอาการ 14 วันนะคะ ก่อนหน้านี้พบผู้ติดเชื้อในกลุ่มนี้จำนวนมากค่ะล่าสุดมีเรือประมง 66 ลำและลูกเรือกว่า 700 คนที่อยู่ระหว่างการกักตัว ขณะที่การพบผู้ติดเชื้อในชุมชนกิ่งแก้วตำบลรัศดาทำให้เจ้าหน้าที่ต้องตรวจหาเชื้อเชิงรุกเพื่อที่จะนำผู้ติดเชื้อออกจากชุมชนให้เร็วที่สุดชุมชนแห่งนี้มีผู้อยู่อาศัยมากกว่า 5,000 คนนะคะเจ้าหน้าที่ตั้งเป้าตรวจเชิงรุกประมาณ 3,000 คนใน 2 วันนี้ ส่วนที่จังหวัดตรังเจ้าหน้าที่ร่วมตรวจสอบจำนวนและความเป็นอยู่ของแรงงานในบริษัท SDT พาราวุธจำกัดสาขารัศดาเพื่อที่จะดำเนินการไปตามคำแนะนำของสาธารณสุข ก่อนที่จะดำเนินการเดินเครื่องเปิดสายพานการผลิตอีกครั้งภายใต้ข้อกำหนดมาตรการ Bubble and Seal ที่กำหนดให้จัดพื้นที่สำหรับกักตัวแรงงานไม่ให้เข้าออกจากโรงงานนะคะเนื่องจากมีผู้ติดเชื้อและอาจจะกระจายไปยังชุมชนได้ส่วนผู้ติดเชื้อจะถูกส่งไปรักษาในโรงพยาบาลสนาม ขณะที่จังหวัดสงขลาเทศบาลเมืองบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่ประกาศให้ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเข้าตรวจหาเชื้อหลังพบว่ามีพระในสำนักสงฆ์ภูผายาติการามติดเชื้อรวม 11 รูปค่ะ จากการสอบสวนโรคคาดว่าพระน่าจะติดเชื้อมาจากคนขับรถรับส่งขณะออกบิณฑบาต แต่สำหรับประชาชนที่ทำบุญใส่บาตรกับพระยังถือว่ามีความเสี่ยงต่ำนะคะเจ้าหน้าที่ขอให้สังเกตอาการก่อนค่ะ